กลุ่มกำลังต่างๆเนี่ยก็มีการที่จะรบกันต่อไป การรบจะดำเนินต่อไปอย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่รัฐชินมีตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดครับ เพราะว่ามีการได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพนอร์เวย์ครับ ทหารรับจ้างพวกนี้มันเข้าไปในพม่าโดยผ่านประเทศไทยนะประเทศไทยเราควรจะวางตัวเป็นกลาง โดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะการให้เป็นฐานปฏิบัติการของตะวันตกในการเข้าไปรบในพม่า มันอาจจะลุกลามเข้าในประเทศไทยได้
กินน้ำมันงาดำรำข้าว 14 วัน รู้สึกได้เลยว่าตัวเราเบาสบาย เรื่องสุภาพโอสถเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทุกข้อนะคะ
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องพม่าอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีความคืบหน้านะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกองกำลังต่างชาตินะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปต่อต้านหรือเข้าไปทำลายหรือเข้าไปถล่มกันแล้วแต่นะมีหลากหลายมากเลยครับวันนี้เราก็อยากจะคุยเน้นไปทางด้านกองกำลังต่างชาติแต่ว่าก่อนอื่นเราขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับว่าในตอนนี้กลุ่มกำลังต่างๆเนี่ยก็มีการที่จะรบกันต่อไปไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้ารบก็คือเป็นหน้าแล้งนะครับการรบจะดำเนินต่อไปอย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับวันที่10พฤษภาเนี่ยกองกำลังปฏิวัติท้องถิ่นได้โจมตีฐานทัพอากาศตองอูได้ยิงจรวดเข้าไป10ลูกครับก็มีบางลูกครับได้ผลครับก็พังลงจอดแล้วก็ทำให้เครื่องบินเสียหายนะครับเนปิดอก็ถูกโจมตีครับนะก็มีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีนะครับก็เลยมีการติดตั้งสัญญาณตัดสัญญาณของโดรนที่เนปิดอ ทั่วไปหมดนะครับโกกั้งก็มีการเสริมกำลังเข้าไปนะครับในส่วนของลาเซียวลาเซียวเป็นเมืองเอกในเขตของรัฐฉานเหนือนะฮะมีศูนย์บัญชาการของทหารพม่าอยู่ที่นั่นฉะนั้นการที่โกกั้งนะฮะมีความมั่นคงได้จะต้องตีลาเซียวให้ได้ก่อนแต่ว่าลาเซียวเองก็เป็นเมืองเดียวครับที่ยังคงเหลืออยู่โดยรอบก็เป็นเขตอิทธิพลของกุนชนกลุ่มน้อยไปหมดละกองทัพพม่าก็ได้มีการเสริมกำลังเพื่อจะรักษาเมืองลาเซียวให้ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ว่าเขาประกาศออกมาชัดเจนว่าจะใช้วิธีทางการทหารในการแก้ปัญหาครับคือพูดง่ายๆว่าไม่เจรจานะจะรบอย่างเดียวเพื่อยึดลาเซียวให้ได้นะครับมันเดเลครับก็เหมือนกันครับหลังจากที่ PDF ยึดฐานที่มั่นได้ก็มีการปะทะกันนะฮะมีการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดนะครับ PDF ก็โดนทิ้งระเบิดครับโดยสารเคมีครับซึ่งเป็นการผิดกฎหมายนะฮะระหว่างประเทศว่าฝ่าฝืนสัญญาการใช้สารเคมีหรืออาวุธเคมีครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาร้องเรียนมานะครับวันที่9พฤษภาคมที่ผ่านมามีการโจมตีฐานที่มั่นท้องถิ่นนะฮะโดยการโจมตีกองกำลังพาราวินนะครับก็เป็นกองกำลังเอกเทศนะครับที่ทหารพม่าใช้สำหรับการที่ต่อต้านกลุ่มต่อต้านอีกทีนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในมันดาเลครับซึ่งกองกำลังนี้ก็เป็นกองกำลังเอกชนนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพพม่ามันซับซ้อนนะครับมันมีหลายกองกำลังเหลือเกินผมก็เข้าใจนะครับว่ากองกำลังนี้เป็นกองกำลังที่อยู่เอกเทศนะครับไม่ใช่ทหารพม่าแต่โดนโจมตีโดยกลุ่มต่อต้านเพราะไปสนับสนุนทหารพม่าอีกทีนึงกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่แปลกประหลาดเป็นทหารผ่านศึกครับอันนี้เราก็รู้ไว้นะครับว่ามีกลุ่มอะไรหลายๆกลุ่มนะทั้งที่เป็นกลุ่มของกองทัพพม่าก็ยังเป็นกลุ่มเอกเทศก็มีครับมันมหัศจรรย์มากครับประเทศนี้มีทหารไปหมดทั่วไปหมดเลยครับอารากันครับอารากันก็เป็นปัญหาอย่างเดียวกันก็คือล้อมเมืองชิตเวไว้กับเมือง เนปิดองปูติดองนึกเมืองปูติตองกับเมืองชิตเวเป็นเมืองสองเมืองที่ยังคงมีศูนย์บัญชาการทหารพม่าอยู่ฉะนั้นพม่าก็เลยล้อมเมืองด้วยกับระเบิดครับมีการวางกับระเบิดไปทั่วไปหมดนะทุ่นระเบิดครับ 1,000 ลูกเพื่อดักทหารอารักันครับก็เป็นสิ่งที่เขาแถลงมานะว่ามีการวางทุ่นระเบิดตั้งแต่เมืองอันนะจนไปถึงเมืองมักกะเวนะฮะแล้วก็ไปถึงที่เมือง ตะแวงนะครับในรัฐยะไข่นะฮะมันก็เป็นปัญหาครับเพราะว่าทางรัฐยะไข่ตอนใต้เนี่ยยังไม่สามารถยึดได้นะครับยึดได้แต่ตอนเหนือฉะนั้นทหารพม่าก็เลยวางทุ่นระเบิดไปทั่วเลยครับทำให้มีอุปสรรคมากมายในการที่จะเข้าไปยึดเมืองครับรัฐคเยนีครับไม่ใช่สิครับรัฐคยาครับแต่ชื่อคาเลนีครับ <laughs> ชื่อมันยังสับสนเลยครับ รัฐคาเรนีมีรัฐที่เล็กที่สุดในของพม่าก็โดนโจมตีตลอดต่อเนื่องตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็มีการยิงเฮลิคอปเตอร์ตกไปอีก2ลำ ใน รัฐคาเรนีนะครับ ก็เลยเรียกว่ามีการรบพุ่งนะฮะยังยึดไม่ได้อยู่ดีนะครับยังยึดลอยเกาะซึ่งเป็นเมืองหลวงของคาเรนีไม่ได้เพราะเหตุผลก็คือว่ายังมีกองทัพพม่า สู้จนวาระสุดท้ายอยู่ในเมืองนะครับก็ยังต่อสู้กันต่อไปอัปเดตสถานการณ์ที่มันวุ่นวายสับสนก็เป็นข่าวทั่วๆไปที่มันเป็นข่าวที่มันไม่ค่อยมีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับก็คือรบนู่นรบนี่รบนั่นรบนี่เป็นสถานการณ์กลายเป็นว่าเขารบกันจนเป็นงานประจำวันอีกอันนึงครับ MNDAA ก็ได้ปล่อยเชลยศึกพม่าจำนวน 41 นายนะครับเป็นการทำนโยบายที่ต่อเชลยศึกที่ดีครับเขาบอกว่ามีการพูดถึงว่าไม่มีการที่เราจะต้องเกลียดกันนะฮะเพราะเรารบกันก็จริงแต่เราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันหมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าคนที่เป็นทหารเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเรานะครับคนที่เป็นศัตรูกับเราคือกองทัพพม่าฉะนั้นเราก็ต้องให้มีมนุษยธรรมต่อเชลยศึกนะการที่มีการปฏิบัติต่อเชลยศึกตามหลักมนุษยธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่โกกั้งยืนยันครับว่าถึงแม้เราเป็นศัตรูกันทางการเมืองแต่เราไม่ใช่ศัตรูกันในชีวิตจริง ก็หมายความว่าทหารพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรทำอะไรเจ็บแค้นนะฮะในเมื่อเขายอมแพ้แล้วก็จบฮะส่งเขากลับบ้านไปนะฮะไม่ได้ฆ่าเขาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเขาไม่ได้สู้แล้วนะครับก็ส่งกลับบ้านครับโดยให้ค่าเดินทางและปฏิบัติ การแบบพอสมน้ำสมเนื้อนะฮะให้ปลอดภัยนะครับรัฐยะไข่ครับตุนมักนายก็ได้พูดถึงเรื่องการขนย้ายสิ่งของโรฮิงญาเพราะว่าเหตุผลก็คือเขาสามารถยึดฐานที่มั่นได้ในเมืองบูติตองนะฮะซึ่งมีชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับเพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยมีขนย้ายพวกโรฮิงญาครับออกจากพื้นที่เพราะมีการโจมตีทางอากาศนะครับเมืองตังตะเวงครับในเรือยะไข่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงนะครับมีการอพยพโยกย้ายคนงานออกไปกว่า200 คนนะครับออกจากพื้นที่นะครับภาคสกายครับก็มีการโจมตีนะฮะจนมีการยกธงขาวนะครับเป็นผลงานของทาง PDF ในเมืองทางชายแดนของจีนอินเดีย แล้วก็พม่าอินเดียนะครับมี พื้นที่ที่เป็นกองกำลังผสมนะครับรัฐกะเหรี่ยงครับก็มีการรบปะทะกับ BGF ของหม่อมชิตตูครับก็มีการปะทะกันนะฮะในช่วงที่เรียกว่าเชิงเขาดอนะที่เราพูดถึงครับตอนนี้ หม่อมชิตตูกับ KNLA มันรบกันเองนะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าการรบกันเนี่ยมันจะเป็นการรบกับใครบ้างเนี่ยสับสนไปหมดเพราะว่าหม่อมชิตตูเองก็ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนนะฮะตอนนี้มามีปะทะกับ KNLA แล้วครับหม่อมชิตตูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐชินตอนนี้เราก็อย่ามาพูดถึงกองกำลังต่างชาติแล้วนะครับว่าในรัฐชินครับเป็นรัฐที่มีการเบ็ดเสร็จนะครับในการยึดครองจากกองกำลังต่อต้านโดยสามารถบุกยึดรัฐชินได้ทั้งรัฐแต่สิ่งที่รัฐชินมีตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดครับเพราะว่ามีการได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพนอร์เวย์ครับในการฝึกอบรมทหารนะเรียกว่าบริษัท North Arm บริษัท North Arm นี่เป็นฝรั่งครับแต่เข้ามาในรัฐชินครับอันนี้ข่าวชัดเจนว่ามีการฝึกอบรมแล้วก็มีการฝึกทหารให้กับรัฐชินโดยกองกำลังต่างชาติตั้งแต่ปี 2562 โดยมีบริษัททหารผ่านศึกครับของกองทัพนอร์เวย์ที่เรียกว่าบริษัท North Arm นะครับมาช่วยฝึกอบรมให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่า เพราะพม่าเนี่ยมีหลายชาติมากครับที่เข้าไปช่วยแต่เราต้องแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งของ ตะวันตกกับฝั่งของจีนรัสเซีย เกาหลีเหนือ อิหร่านพูดง่ายๆว่าเราจะแบ่งยังไงดีฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกแล้วกันนะฮะซึ่งฝั่งตะวันตกเนี่ย มีชาติตะวันตกที่เรียกว่าสหรัฐอเมริกาเป็นแบล็กนะฮะแล้วก็มียุโรปนะฮะประมาณนั้นคราวนี้เราเลยมามองว่าฐานรับจ้างตะวันตกเนี่ยเข้ามาช่วยกลุ่มชนกลุ่มน้อยรบโดยทำวิธีไหนครับก็คือ เป็นนักรบรับจ้างหรือทหารรับจ้างครับไม่ใช่เป็นคนสัญชาตินั้นนะครับไม่ใช่คนอเมริกันไม่ใช่คนอังกฤษอะไรพวกนี้ไม่ใช่ครับเป็นทหารรับจ้างที่เป็นต่างชาติครับอาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยในรัสเซียหรือว่าคนที่เคยไปรบในยูเครนนะฮะหรือเป็นแขกนะเป็นฐานกูคานบ้างเป็นอินเดียบ้างอะไรก็มีครับสารพัดชาติเป็นตะวันออกกลางก็มีครับซึ่งในภาพถ่ายแต่ละภาพนี้ก็แสดงเห็นว่าไม่ใช่คนพม่านะครับแต่ว่าเป็นชนชาติไหนเราก็ออกไม่ออกนะฮะก็คือทหารรับจ้างที่เคยมีประสบการณ์การรบเป็นมืออาชีพนะครับเข้าไปในพม่าเพื่อดำเนินการก่อการร้ายครับนะทหารรับจ้างพวกนี้ก็เคยปะทะกับหน่วยรบพิเศษของเกาหลีเหนือนะครับคือทหารรับจ้างมีหน้าที่ไปวินาศกรรมเสาสัญญาณต่างๆนะครับไปทำลายสิ่งที่เรียกว่าสื่อสัญญาณนะฮะก็เลยทำให้มีการ ปะทะกับหน่วยรบพิเศษของเกาหลีเหนืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าจริงๆนะครับเกาหลีเหนือก็เป็นทหารต่างชาตินะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือในการส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาช่วยนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทหารรับจ้างพวกนี้มันเข้าไปในพม่าโดยผ่านประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเราควรจะระวังนะครับว่าจะมีการชักศึกเข้าบ้านโดยเฉพาะจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือคือ4ประเทศที่ช่วยพม่าอยู่นะครับก็จะเข้ามาร่วมช่วยกันรบกันใหญ่อาจจะเกิดสงครามใหญ่ได้นะฮะเพราะว่าชาติที่เข้ามาก็เป็นชาติมหาอำนาจนะฮะการที่จะทำให้เกิดสงครามตัวแทนเนี่ยอาจจะทำให้ไทยเราเดือดร้อนได้นะฮะในฐานะที่ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านของพม่านะฮะเราอย่าใช้เป็นฐานปฏิบัติการของฐานต่างชาติในการโจมตีพม่า จะทำให้สงครามลุกลามมาในฝั่งไทยได้นะฮะทำไมอิหร่านเกาหลีเหนือถึงมาช่วยรบกับทหารตะวันตกอย่าลืมนะครับว่า พม่าเป็นประเทศที่มีปัญหามานานมากโดยเฉพาะการ sanction จากตะวันตกการ sanction จากตะวันตกเนี่ยทำให้ประเทศต่างๆที่โดน sanction ด้วยกันนะฮะมารวมหัวรวมตัวกันครับก็คือพม่าอิหร่านเกาหลีเหนือรัสเซียครับเป็น4ชาติที่โดน sanction อย่างรุนแรงจากตะวันตก ก็เลยเป็นเพื่อนซี้ครับเพื่อนตายครับก็คือโดน sanction กันมานานจนต้องเกาะกลุ่มกันเองเพื่อจะค้าขายกันเองครับเกาหลีเหนือถูกสหรัฐคว่ำบาตรให้อดตายมาตั้งแต่ปี 1950 นู่นนะครับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับถูกคว่ำบาตรยาวนานและโหดร้ายมากครับถือเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของสหรัฐครับจนถึงทุกวันนี้อิหร่านก็เหมือนกันครับถูกคว่ำบาตรยาวนานตั้งแต่สมัยอิหร่านโคเมนีเนี่ยปฏิวัติอิสลามเนี่ย เนื่องจากตะวันตกเนี่ย ไปยึดสัมปทานของอิหร่าน อิหร่านก็ตอบโต้ต่อต้านโดยการยกเลิกสัมปทานทั้งหมดนะของตะวันตกอิหร่านก็เลยถูกคว่ำบาตรจากตะวันตกที่เป็นมาเฟียเลวร้ายที่เราพูดถึงว่าเขาไปยึดสัมปทานเขายกเลิกก็ไป sanction เขาครับก็ถือเป็นศัตรูอันดับ2ครับรองจากเกาหลีเหนือพม่าครับพม่าก็อย่างเดียวกันครับตั้งแต่นายพลเนวินปฏิวัติก็เลยทำให้ตะวันตกนะฮะคว่ำบาตรอย่างรุนแรงแบบเอาเป็นเอาตายครับถือเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรยาวนานอีกประเทศหนึ่งครับ60 ปีแล้วครับ3ประเทศนี้ถูกบังคับข่มเหงคุกคามอย่างรุนแรงนะครับก็หัวอกเดียวกันตอนนี้ก็มีรัสเซียเกอใหม่ครับ3เกอแล้วก็มีเกอใหม่เกอที่4ที่โดน sanction เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็โดน sanction แบบรุนแรงเหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับว่าพม่าเป็นประเทศที่มีอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารฉะนั้นการที่พม่าจะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขาเรียกว่าประเทศอะไรดีอะ ประเทศที่โดน sanction แล้วกันประเทศ3เกลอเพื่อนซี้แล้วกันก็เลยได้รับการอุดหนุนในการส่งอาหารนำเข้าครับส่งไปทางอิหร่านและเกาหลีเหนือครับพม่าส่งอาหารที่ผลิตเหลือใช้เหลือเฟือของพม่าเนี่ยเพราะพม่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เรื่องการผลิตอาหารนะครับส่งเข้าไปในอิหร่านและก็เกาหลีเหนือนะฮะหลายช่วงเวลาครับเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างประเทศนะครับทั้ง3ประเทศนี้ก็เลยเป็นเพื่อนซี้กันมานานนะครับอิหร่านกับเกาหลีเหนือก็เลยช่วยเหลือพม่าครับเนื่องจากมีต่างตอบแทนว่าพม่าเคยช่วยเหลือในการส่งอาหารไปให้เป็นการให้เปล่านะครับอย่าลืมนะครับว่าการที่พม่า มีเพื่อนซี้ก็คืออิหร่านและเกาหลีเหนือก็ทำให้เขามีความแข็งแกร่งในเรื่องของอาวุธนะฮะแล้วก็มีหน่วยรบพิเศษนะฮะที่สามารถเข้ามาต่อต้านกับพวกทหารรับจ้างได้นะครับล่าสุดนี่ก็ จีนรัสเซียอิหร่านได้ประกาศซ้อมรบกันณอ่าวเบงกอลนะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าอยากช่วยปกป้องคุ้มครองพม่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลุ่มคอสนะฮะก็มีท่าทีคุกคามนะฮะกลุ่มคอสก็มีออสเตรเลียสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียมีท่าทีคุกคามในเรื่องในอ่าวเบงกอลนะครับเขาก็เลยคิดว่าการซ้อมรบระหว่างอิหร่านจีนและรัสเซียเนี่ยจะช่วยปกป้องคุ้มครองพม่าอิหร่านเป็นประเทศที่ไม่ค่อยจะออกนอกประเทศเท่าไหร่นะเป็นครั้งแรกนะครับที่อิหร่านส่งกองทัพเรือมา นอกอ่าวเปอร์เซียเป็นครั้งแรกนะโดยการสนับสนุนช่วยเหลือพม่าอย่างเต็มที่นะและอาจจะส่งพวกขีปนาวุธแล้วก็โดรนจำนวนมากมาช่วยพม่าอย่าลืมนะครับว่าอิหร่านมีความสามารถในการผลิตโดรน นะเคยช่วยเหลือรัสเซียในเรื่องโดรนนะครับเกาหลีเหนือก็เหมือนกันครับเกาหลีเหนือก็เป็นประเทศที่ไม่เคยออกจากประเทศมาก่อนนะครับกองทัพไม่ออกนอกประเทศแต่ว่าปี 2566 คือปีที่แล้วมีการส่งทหาร รับจ้างปฏิบัติการพิเศษคือทางตะวันตกส่งก่อนนะครับทางตะวันตกส่งทหารรับจ้างปฏิบัติการพิเศษนะเข้าไปใน พม่าเพื่อช่วยชมกลุ่มน้อย วินาศกรรมนะฮะพม่าก็เดือดร้อนเสียหายนะครับก็เลยขอความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือครับให้ส่งหน่วยรบพิเศษมาปฏิบัติการเพื่อต่อต้านพวกก่อการร้ายจากนักรบรับจ้างครับเพราะหน่วยรบพิเศษของเกาหลีเหนือมีความสามารถพิเศษหลายอย่างที่พม่าไม่มีนะยกตัวอย่างเช่นการพรางตัวที่เก่งที่สุดในโลกแล้วก็สามารถจะกวาดล้างทหารรับจ้างเหล่านั้นได้นะฮะ ก็มีข่าวจากสื่อมวลชนของไทยนะครับบอกว่ากองกำลังเกาหลีเหนือมีถึง5กองพันนี่5กองพันนี่หลายหมื่นเลยนะครับผมว่ามันคงไม่ใช่มั้งครับอาจจะมีเขาบอกว่ามีแค่2กองพันก็ประมาณ 7-8 พันนะน่าจะมีนะ 7-8 พันก็เยอะมากนะครับผมก็เลยสงสัยว่าทหารเกาหลีเหนือมาอยู่ในพม่าเยอะขนาดนั้นได้ยังไงนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะเกาหลีเหนือก็มีโรงงานผลิตอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่นะฮะอาวุธขีปนาวุธนะทันสมัยต่างๆราคาก็ไม่แพงมากนะครับเขาเคยส่ง จำนวนอาวุธโดรนหรือกระสุนเนี่ยเคยส่งไปที่รัสเซียถึง3ล้านชุดนะครับรัสเซียก็เคยได้รับการช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือในเรื่องของอาวุธมาแล้วก็ไม่แปลกครับที่พม่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือนะครับการเกิดสงครามในพม่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะเกาหลีเหนือกับอิหร่านก็มาเข้ามีส่วนร่วมแล้วก็ส่งอาวุธเข้าไปช่วยเหลือพม่าอย่างมากนะครับแล้วจีนรัสเซียเองก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดในการที่จะเป็นแบ็คให้กับกองทัพพม่านะครับก็คิดว่าการสู้รบอาจจะยาวนานยืดเยื้อยาวนานถ้าตะวันตกเข้าไปมีส่วนร่วมจีนรัสเซียก็กระโดดเข้าไปลงมีส่วนร่วมด้วยนะครับอย่าลืมว่าจีนอยู่ติดใกล้แค่นั้นนะครับเขาเตรียมกองทัพไว้ชายแดนหลายแสนนะครับเพื่อพร้อมที่จะเข้าไปบุกยึดพม่าทันทีถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่น่าไว้วางใจในพม่าเช่นตะวันตกส่งทหารเข้ามายึดเขาก็จะส่งทหารเข้าไปตอบโต้นะครับเหมือนกับสถานการณ์ในเกาหลีที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2คือมีเหนือใต้รบกันก็เพราะเหตุผลเดียวกันนะฮะพม่าจะเป็นสนามรบระหว่างตะวันตกกับตะวันออกก็ได้ครับก็คือมีการรบกันเพื่อแย่งชิงพม่าเป็นสงครามตัวแทนนะครับทั้งสองฝ่ายเป็นยักษ์เหมือนกันนะยักษ์สองตัวมาเจอกัน ในพม่าเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับประเทศไทยเราควรจะวางตัวเป็นกลางโดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะการให้เป็นฐานปฏิบัติการของตะวันตกในการเข้าไปรบในพม่ามันอาจจะลุกลามเข้าในประเทศไทยได้เพราะทางจีนรัสเซียก็อาจจะส่งทหารเข้ามาจัดการฐานทัพในประเทศไทยด้วยนะครับฉะนั้นการที่เกิดสงครามในพม่าอย่างรุนแรงเนี่ยเราควรจะวางตัวเป็นกลางให้ดีที่สุดนะระวังตัวด้วยครับประเทศไทยอย่าทำตัวเป็นยูเครนนะครับมันจะทำให้เราปวดหัวเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะทหารไทยนะฮะต้องระวังไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาได้ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลทหารพม่าและพันธมิตร3พี่น้องเนี่ยก็มีการประชุมหารือกันเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์กัน นะฮะให้ลงตัวการเจรจาครั้งนี้เป็นการเจรจาครั้งที่5แล้วนะครับที่นครคุนหมิงเพื่ออะไรทราบไหมครับเพื่อที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ในเรื่องของการเก็บภาษีนะฮะในเรื่องของทหารนะซึ่งคงจะยากที่จะได้เจรจาเพราะเหตุผลคือการมีการประกาศว่าจะใช้กำลังทหารในการยุติปัญหาครับเพราะเหตุผลที่สำคัญที่เมื่อตอนต้นคลิปเราได้พูดถึงเมืองล่าเสี้ยวแล้วเมืองล่าเสี้ยวเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดนะซึ่งยังไม่สามารถยึดได้ตราบใดที่ยังยึดล่าเสี้ยวไม่ได้งานนี้ยังไม่จบครับและการแบ่งปันผลประโยชน์ทางชายแดนก็เป็นการแบ่งปันโดยจีนเข้ามาเป็นตัวกลางให้สามารถมีการดำเนินการเรื่องส่งสินค้าต่างๆเข้าไปในพม่าได้อย่างสะดวกโดยไม่เจอปัญหาเรื่องการรบทั้งสองฝ่ายก็ยุติจบยอมจบกันด้วยการที่จะยอมให้สินค้าเข้าพม่าได้เพราะถึงจะกีดกันให้เข้าการรบกันก็ไม่เกี่ยวเลยครับประชาชนเดือดร้อนนะครับการเจรจาสันติภาพครั้งที่5ระหว่างตัวแทน SAC พม่าเนี่ยกับพันธมิตรสามพี่น้องโกกั้งตาอางอารากันเนี่ยมีจีนเป็นตัวกลางนะครับได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าสามพี่น้องได้70 SAC กองทัพพม่าได้30นะฮะเป็นตัวเลขที่ จีนเป็นคนเสนอครับพอจีนเป็นคนเสนอปุ๊บก็ไม่มีใครกล้าแย้งก็เลยจบลงด้วย ตัวเลขนี้แล้วก็ดำเนินการเปิดด่านชายแดนค้าขายกันต่อไปนะฮะ รัฐบาลญี่ปุ่นครับตอนนี้เป็นตัวละครตัวใหม่ที่ผมเคยพูดเมื่อหลายคลิปแล้วว่าญี่ปุ่นเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งนะฮะในการที่จะทำให้พม่าสงบศึกเร็วขึ้นเหมือนกันเพราะเหตุผลคือพม่าได้รับการช่วยเหลือจากญี่ปุ่นมากมายนะครับไม่ว่าเป็นมนุษยธรรมไม่ว่าเป็นการค้าขายชายแดน ที่ส่ง อาหารนะฮะจากญี่ปุ่น เข้าไปช่วยเหลือโดยมนุษยธรรมผ่านชายแดนไทยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นช่วยเหลือมาตลอดนะครับไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นอยู่เฉยๆนะครับญี่ปุ่นได้ให้ความช่วยเหลือพม่าต่อเนื่องยาวนานในเรื่องของ ประชาชนนะครับคือญี่ปุ่นไม่ได้ไปยุ่งก้าวก่ายในการรบเพราะว่าญี่ปุ่นไม่มีเรียกว่า หน้าที่หรือสิทธิต่างๆในการส่งกองกำลังออกนอกประเทศนะครับมันผิดรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นก็เลยได้แค่ส่งมนุษยธรรมนะครับล่าสุดญี่ปุ่นก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ครับโดยการเรียกตัวหรือเชิญตัวก็แล้วกันนะฮะทางกลุ่มต่อต้าน KNU KNPP แล้วก็ RSCC นี่ก็คือรัฐฉานใต้ นะฮะ KNPP ก็คือกลุ่มคาเรนีนะครับแล้วก็มี KNU ก็คือกลุ่มกะเหรี่ยงนะฮะก็เข้าไปพบนะฮะกันที่ญี่ปุ่น มีการปรึกษาหรือกับวิกฤตการณ์ในเมียนมานะความคาดหวังในญี่ปุ่นเนี่ยมีความคิดว่าถ้าพม่ามีสันติภาพญี่ปุ่นก็จะสามารถฟื้นฟูธุรกิจเศรษฐกิจโรงงานต่างๆที่อยู่ในพม่าให้กลับมาฟื้นฟูมาทำงานได้ปกติเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นลงทุนในพม่ามากมายแต่ว่าได้ยุติไปเกือบหมดแล้วเพราะในสงครามกลางเมืองในพม่านะการเชิญตัว NUG กะเหรี่ยงชินกะเลนีฝ่ายต่อต้าน5กลุ่มก็เท่ากับว่าเสนอตัวเข้ามา เป็นตัวกลางในการเจรจานะครับแต่ที่ผ่านมายังไงญี่ปุ่นก็ระวังตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะทำตัวให้เหมาะสมเพราะว่าถ้าเกิดไปเข้าข้างข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปก็อาจจะทำให้ตัวเองเสียหายได้นะครับหลายๆฝ่ายเรียกร้องฮะว่าให้ญี่ปุ่นเข้ามาเป็นตัวกลางเพราะเหตุผลคือญี่ปุ่นมีกำลังเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ครับที่จะช่วยเหลือบริจาคให้กับพม่าในการที่จะช่วยเหลือประชาชนพม่าแล้วการลงทุนของญี่ปุ่นในพม่ามันก็มากเกินกว่าที่ญี่ปุ่นจะทิ้งพม่าไปได้นะครับหลายๆฝ่ายก็ยังพยายามเรียกร้องให้ไทยซึ่งเป็นต่างชาติอีกคนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับพม่าให้มีการดำเนินการเรื่องต่างๆในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์นะครับซึ่งไทยเองก็ปฏิบัติอย่างช้าๆอย่าง ไม่กระตือรือร้น ผ่านไปตั้งนานแล้วยังไม่ทำอะไรเลยก็เริ่มได้ทำขึ้นมานิดหน่อยครับก็คือ เรื่องไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งเข้าไปในเมวดีทุกฝ่ายก็เรียกร้องให้ไทยตัดตัดตัดแต่เขาก็ยังไม่ตัดนะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการเกื้อหนุนต่อการทำสงครามอย่างผิดกฎหมายแล้วก็เป็นแหล่งผิดกฎหมายในเมวดีซึ่งมีมากถึง18แห่งนะเป็นศูนย์อาชญากรรมของเมวดีเนี่ยอาทิตย์ก่อน ก็มีการขึ้นป้ายว่าให้ชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายทั้งหมดออกจากเมวดีภายใน6เดือนโดยคำสั่งของหม่อมชิดตู KNA ซึ่งเป็นคำสั่งปลอมๆหรือเปล่าเพราะมัน6เดือนมันนานไปครับทำไมไม่ออกภายใน30วันอย่างเงี้ย6เดือนนี่มันให้เวลากันแบบเหลือเฟือครับหรือเป็นการถ่วงเวลาเฉยๆครับตอนนี้ไทยเราก็เลยขยับอย่างช้าๆคือกสทช.ได้ลงพื้นที่ปรับเรื่องเกี่ยวกับเสาส่งสัญญาณตามชายแดน7พื้นที่ว่าเสาโทรคมนาคม84จุดมันเยอะขนาดนั้นเลยนะครับส่งสัญญาณไปนางเมียวดีให้ระงับสัญญาณให้หมดคุณเห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นไปได้อะ84จุดอะมันมหาศาลขนาดนั้นอะแล้วคุณปล่อยให้มันทำมันตั้งนานได้ยังไงตั้งหลายปีคุณน่าจะตัดตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะเพราะรู้อยู่แล้วเขาใครๆก็รู้ครับว่ามันเป็นแหล่งอาชญากรรมคุณจะขายเน็ตให้เขาเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้เขาไปทำชั่วมันก็คือการสนับสนุนการทำอาชญากรรมก็เป็นความผิดนะครับตามกฎหมายมีความผิดนะครับการสนับสนุนอาชญากรรมเนี่ยการระงับสัญญาณการขอติดตั้งสัญญาณนั้นถูกกฎหมายแต่คนทำ ผิดกฎหมายคือคนที่เอาสัญญาณไปใช้คือพวกอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยได้อาศัยไทยในการใช้สัญญาณเน็ตของไทยเนี่ยไปใช้ทำอาชญากรรมฉะนั้นการรื้อถอนเสาตรงนี้เป็นเรื่องที่ เป็นโทษทางปกครองครับถ้าหน่วยงานไม่ปฏิบัติการก็จะโดน ถอนใบอนุญาตนะตอนนี้ก็มีการสุ่มโดยการเข้าไปตรวจนะฮะว่ามีการรื้อถอนหรือยังถ้าไม่มีการรื้อถอนเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกใบอนุญาตสัญญาได้แต่ผมคิดว่าถ้าโทษหนักขนาดนี้ก็คงรื้อถอนหมดแล้วครับเพราะว่า <laughs> มาเอาเรื่องเล็กๆนี้มาทำให้โดนถอนใบอนุญาตนี่ผมว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นคิดว่าจะมีการถอนออกไปให้หมดตามคำสั่งกสทช.ในเร็ววันเขาให้เวลา30วันนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันช้า ช้าเหมือนว่าเพิ่งเริ่มออกคำสั่งคือระบบมันมีปัญหาจริงๆนะราชการเนี่ยคือมันรู้อยู่แล้วอ่ะแต่มันไม่มีคนสั่งหรือว่าคนสั่งแล้วมันไม่ทำก็ไม่รู้อ่ะมันกว่าจะกระยิบกระยิบเข้าไปแต่ละจุดนะถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยก็คงทำภายใน3วันนะ คือคำสั่งมันคงมาเร็วแต่เข้าใจครับไอ้เรื่องเวลาในการรื้อถอนต้องใช้เวลาแต่คำสั่งเนี่ยมันต้องเร็วครับคำสั่งกว่าจะมาเนี่ยมันผ่านไปหลายปีแล้วครับถ้าไม่มีการร้องแร่แหกระเชิงถึงขนาดข่าวมากมายขนาดนี้มันคงไม่ทำอะไรล่ะสถาบันสันติภาพของสหรัฐก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณรู้อยู่แล้วชเวโกโกเคเคปาร์คนี่มันเป็นกลุ่มทำผิดกฎหมายในเมืองเมยวดีเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมร้ายแรงระหว่างประเทศนะครับ ถึงจะเรียกว่าแม่น้ำเมยเป็นแม่น้ำแห่งอาชญากรรมที่ใหญ่มากนะครับเราก็เลยพูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศไทยเราต้องมีบทบาทเป็นอย่างยิ่งในการปราบปรามอาชญากรรมนะไม่ใช่อยู่นิ่งเฉยนะครับอย่าลืมนะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าเนี่ยมีการได้รับการสนับสนุนจากญี่ปุ่นนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะโดยเฉพาะนายโยอิซาซาคาวะซึ่งเป็นตัวแทนของญี่ปุ่นในเรื่องของการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนะโดยเฉพาะมูลนิธิการกุศลที่เรียกว่านิปปอนฟาวเดชั่นเนี่ยมีการส่งคนเข้าไปช่วยเหลือในพม่าอย่างไม่เป็นทางการมานานแล้วครับเน้นเรื่องมนุษยธรรมนะมีการพบปะกับกลุ่มต่อต้านมาตลอดเวลานะครับในที่ผ่านมานี้ก็เลยมีการนัดหมายเจอกันระหว่างนายซาซาคาวะกับกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะทั้งหลายนะเพื่อจะมาปรับแต่งหรือมาเจรจาหรือมาหาทางออกในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับในเรื่องมนุษยธรรมนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญในเรื่องมนุษยธรรมนี่ถูกต้องแล้วครับจีนเองก็ควรจะมีบทบาทในเรื่องมนุษยธรรมนะครับแต่จีนนี่เงียบมากนะครับจีนไม่เคยออกมาเรื่องทำเรื่องนี้เลยเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจีนคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะฮะ หลายครั้งที่จีนคิดอย่างนี้ครับจีนก็ไม่ค่อยจะกล้าทำอะไรสักเท่าไหร่นะผมคิดว่าในเรื่องมนุษยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของมูลนิธิที่เรียกว่าการกุศลนะซึ่งจีนไม่มี <laughs> จีนไม่มีฟาวเดชั่น เป็นการกุศลเลยนะครับประเทศนี้ปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์ฉะนั้นหลักการของคำว่ามูลนิธิการกุศลมันไม่มีศาสนาเขายังไม่ได้สนับสนุนเลยครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าน่าจะรื้อฟื้นนะรื้อฟื้นสิ่งที่เรียกว่ามนุษยธรรมในประเทศจีนเหมือนกันเห็นญี่ปุ่นทำแล้วก็นึกถึงว่าเฮ้ยทำไมประเทศจีนมันห่วยอย่างนี้วะทำไมประเทศจีนไม่มีการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเหมือนนี้เหมือนกับแบบนี้ประเทศจีนใช้แต่กำลังทหารในการปกป้องชายแดนตัวเองต่อให้มีคนพม่าเดือดร้อนมากมายเท่าไหร่เขาก็ไม่ให้เข้าประเทศจีนครับไม่เหมือนประเทศไทยครับประเทศไทยถ้ามีคนเดือดร้อนนี่เขาจะปล่อยเข้ามาเลยครับจีนเป็นประเทศที่มีปัญหานะครับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชอบใช้กฎเหล็กครับแล้วไม่ได้สนเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านมนุษยธรรมเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับคือแข็งแรงกฎเหล็กบ้าไกก็เป็นปัญหาแบบนี้แหละครับมันไม่มีความยืดหยุ่นเนี่ยครับสุดท้ายครับล่าสุดครับมีข่าวดีที่จะบอกในท้ายคลิปก็คือว่า มีการย้ายองซานซูจีจากคุกครับเรือนจำที่เนปิดอร์ครับไปอยู่ที่ศูนย์บัญชาการกองพลทหารที่6นะฮะคือพูดง่ายๆว่าได้รับการปล่อยตัวออกมาเพื่อควบคุมตัวอยู่ที่กองทหารครับไม่ได้อยู่ในคุกแล้วเพราะต้องเข้าใจนะครับว่าในคุกพม่าคงห่วยมากอ่ะคงสภาพแวดล้อมแย่มากการที่ย้ายมาอยู่ในศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งก็จะดูแลด้วยดีนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือเขาจะ80แล้วนะครับ78ฉะนั้นการที่อายุมากขนาดนี้สามารถสุขภาพดีขนาดนี้ได้นี่ผมก็ว่าเก่งมากแล้วและอย่าลืมนะว่าองซานซูจีโดนติดคุกมา3ปีนะครับแป๊บเดียวก็เห็นใจครับเพราะว่าท่านเป็นวีรบุรุษ อย่าเรียกว่าวีรบุรุษครับเป็นวีรสตรีจีครับวีรสตรีที่น่าชื่นชมครับผมก็ชื่นชมครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าพม่าไม่มีโอกาสแล้วนะครับในการที่จะใช้องซานซูจีขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะ1อายุมาก2การที่ กองทัพพม่าให้ความสำคัญกับองซานซูจีมากขนาดที่ว่าคือต้องกำจัดให้ได้เขาไม่กล้าฆ่าทิ้งเพราะถ้าฆ่าทิ้งเนี่ย อาจจะมีการลุกคืนครั้งมโหฬารก็ได้ครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ให้เกิดการนำโดยองซานซูจีแล้วก็ต้องมีผู้นำคนใหม่ขึ้นมาทดแทนองซานซูจีให้ได้เพราะอายุมันก็ไม่ถึงที่จะทำงานแล้วนะครับเพราะอายุเกินแล้วก็สุขภาพก็ไม่ดีแล้วครับเพราะว่าโดนคุมขังมานานนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเขานะครับว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันครับก็ประมาณนี้ครับความคืบหน้าของพม่าขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็รับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร